นี่แหละอะไรประมาณนี้
Step first, thrust later.
เออช็อตที่กูเม้มเลย
Step first, thrust later.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T GameR นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Florentino นะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มทำคลิป แนวการเดินเกมแบบ rank สูงๆบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมอย่างแรกเลยเกมนี้ที่เราเอาฟอร์เรนมานะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับจะเห็นว่า draft ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นอิกกี้วันเดอร์ทาร่าแล้วก็ปิดด้วยลาวิลนะครับผมซึ่ง สาม ตัว สี่ ตัวนี้ฟอร์เรนสามารถสู้ได้ทุกตัวเลยนะครับผมนี่ก็คือสาเหตุที่ผมเอา Florentino มานะแล้วฮีโร่ตัวสุดท้ายเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ปิดด้วยลิกเตอร์นะครับก็ลิกเตอร์เนี่ยฟอร์เรนสามารถสู้ได้อยู่แล้วนะครับตัวที่ฟอร์เรนจะสู้ไม่ได้ก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวพวกวิบวับเอเลนดอร์หรือว่าจะเป็นตูเลนประมาณนี้นะครับผมสำหรับ draft นี้ฟอร์เรนสามารถสู้ได้ทุกตัวเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเดินเกมในเกมกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆ อีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมตอนแรกเราต้องรู้ว่าเราเจอกับตัวอะไรสำหรับเกมเนี่ยเราดูของก่อนนะครับเขาอาจจะเป็นทาร่า off หรือว่าลิกเตอร์ off หรือว่าวันเดอร์ off ก็ได้นะครับ มันสามารถโยกได้หมดนะแต่เกมนี้เขาเอาทาร่าไป roam แล้วก็ลิกเตอร์ off นะครับ อย่างแรกเลย เวลาเราเจอฮีโร่ตัวอะไรเนี่ย เราควรดูพลังแฝงของเขานะครับสำหรับเกมนี้ลิกเตอร์จะเอาผีเสื้อมานะ แล้วเราต้องรู้ด้วยว่าฮีโร่ของเรากับฮีโร่ของเขาเราสามารถสู้ได้ไหมอย่างฟอร์เรนเนี่ยช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามเคลียร์ creep ให้เวลสองก่อน เราจะไม่เข้าใกล้พุ่มที่เขาอยู่นะครับ ผมก็จะรีบเคลียร์ creep เห็นไหม ต่างคนก็ต่างเคลียร์ไปนะครับ แล้วก็รีบเคลียร์ creep และช็อตนี้นะครับลิกเตอร์ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ อยู่ดีๆก็เดินไปหาป้อมนะครับ เราก็เลยเคลียร์ฟรีนะครับ อย่างช็อตนี้พอเราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายนะครับ แล้วก็จะโซนขวาก่อนนะครับ แล้วก็ดู minimap ด้วย ถ้าไม่มีใครมาเติม เราก็จะเอามังกรเล็กนะ แต่ช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาบนนะครับ เพราะว่าลิกเตอร์ตายก่อน แล้วก็ roam หรือว่าป่าเขาก็จะเสียดาย wave บนนะครับเขาเลยมาเคลียร์ wave บนนะตอนนี้เราก็รอดูเชิงไปก่อนนะครับพยายาม safe safe ก่อนถ้าฝั่งตรงข้ามไม่โผล่เนี่ยเราก็จะไม่ออกเลนหรือว่าไปเคลียร์ creep นะครับพอฝั่งตรงข้ามโผล่แล้วเราก็รีบมาเคลียร์ creep เลยนะครับเห็นไหมผมก็จะรีบเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะครับแล้วช็อตนี้ลิกเตอร์ก็งัดแล้วก็เล่นไปนะครับสังเกตดูนะเห็นไหมผมโดนลิกเตอร์งัดทีเดียวแล้วก็บวกกับพลังแฝงของลิกเตอร์นะก็จะเห็นว่า เลือดของผมเนี่ยก็ลดไปประมาณแบบ ข้อครึ่งเลยนะครับก็คือเสียเปรียบนะในช่วงต้นเกมครับแต่ถ้าเรา skill สองแล้วปาดอกให้โดนเนี่ยมันก็จะดีนะครับตอนนี้พอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็พยายามดูตรงพุ่มนะครับดูตรง minimap ดูตรงเลนกลางด้วยว่าอะไรมาเติมแล้วนะแต่เมื่อกี้จะเห็นว่าวันเดอร์เนี่ยเขาเริ่มจาก buff บนนะครับแล้วก็ไปจบ buff ล่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงสองนาทีเนี่ยที่ป่าเขาฟาร์มจบเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าป่าเขาจะมา gank เลนบนนะตอนนี้ตัวเราเนี่ยถ้าเราปาดอกโดนลิกเตอร์เนี่ยเราสู้ได้นะครับเราก็จะรีบเคลียร์ก่อนพอเราเคลียร์ก่อนก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ offlane นะผมจะบอกตลอดว่าเราควรเคลียร์ก่อนแล้วก็ไปเติมเพื่อนก่อนถ้าเราทำได้แบบนี้จะดีที่สุดนะครับแล้วตอนนี้จะเห็นว่ามังกรเกิดนะครับเราก็จะช่วยเพื่อนไปเอานะแต่ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้มังกรไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสอย่างอื่นนะครับก็จะเป็นโฟกัสไฟนะผมก็ flicker ไปแล้วก็ skill ลำลำนะครับแล้วก็เอลสูยิงนะครับผมก็ตายไปหนึ่งตัวนะพอเราได้มาหนึ่งตัวแล้วจะเห็นว่าป่าเราก็ตายนะครับแล้วก็จะรีบวิ่งขึ้นไปกลางเลย เพื่อแท็ก creep อย่างแรกนะครับผมอย่างที่สองก็คือเพื่อเราโซน dark นะครับนี่ก็คือสาเหตุหลักๆที่ผมวิ่งมาแล้วก็ทิ้ง wave ล่างนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะรีบมาเคลียร์ wave บนใช่ไหมแล้วก็เอา dark ต่อนะครับสาเหตุที่เราต้องเอา dark ตอนนี้เพราะว่า เราไม่ได้มังกรนะอย่างน้อยเนี่ยต้นเกมเนี่ยเราควรได้ object หนึ่งอย่างนะครับถ้าเราไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ยเกมเราก็จะตามเยอะนะครับพอเราไม่มีอะไรให้ทำนะครับเราก็จะมาเอามังกรเล็กหรือว่าเปิด map ให้เพื่อนนะหรือว่าจะเป็นการเคลียร์ creep นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ รูปแบบของเรานะครับแต่ตอนนี้ creep เข้านะพอเราเคลียร์ creep เสร็จเห็นไหมอย่างที่ผมบอกผมก็จะมาเอา Dark Slayer ต่อนะครับแต่ก่อนที่เราจะเอา Dark เนี่ยเราต้องมั่นใจนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีใครจะมาแย่งเรานะถ้ามีฝั่งตรงข้ามมาแย่งเราอาจจะดึงดึงหน่อยนะครับเหมือนเดิมพอเราเอา Dark เสร็จนะครับจะเห็นว่า wave creep เนี่ยกำลังเข้านะเราควรเคลียร์ก่อนแล้วก็เติมก่อนแต่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้วันเดอร์ยังไม่โผล่นะผมก็จะพยายาม safe safe เห็นไหมทุกคนจะเห็นดูผมจะอยู่ในพุ่ม safe safe จนกว่าวันเดอร์จะโผล่นะเห็นไหมแล้วก็จะติ๊กบอกว่าศัตรูหายไปด้วย นะครับเพื่อบอกเพื่อนๆนะว่าลิกเตอร์หายนะครับบางทีเนี่ยลิกเตอร์ไม่ได้อยู่ในเลนเนี่ยก็อาจจะไปเติมเพื่อนได้นะครับเราก็จะเอาชัวร์ติ๊กบอกว่าหายไปเลยนะครับและช็อตนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นมาบนนะ คือเวลาเราโซนเนี่ยเราพยายามอยู่ฝั่งขวาไว้นะครับผมเราอย่าไปอยู่ฝั่งซ้ายหมดนะสมมุติว่าผมอยู่ฝั่งซ้ายหมดเนี่ยฝั่งขวาเราไม่เห็นอะไรเลยมันจะทำให้เราโดน gank ง่ายนะครับผมผมก็เลยจะพยายามโซนขวาไว้เพื่อให้เห็นว่าเวลาฝั่งตรงข้ามมา gank เนี่ยเราจะได้เตรียมตัวหรือว่าเตรียม skill ได้นะครับช็อตนี้ผมก็เคลียร์ creep ปกตินะครับเห็นไหม ตอนที่เราว่างๆเนี่ยเราก็จะเอามังกรก่อนนะครับเมื่อกี้มีอยู่ฝั่งขวาพุ่มนึงเห็นไหม เราก็จะรีบเคลียร์พอเคลียร์เสร็จก็เหมือนเดิมครับผมผมก็จะเคลียร์แล้วก็เติมเคลียร์แล้วก็เติมเห็นไหมมันก็จะวน loop อยู่อย่างนี้นะครับตอนนี้ wave กลางกำลังเข้านะแล้วก็ตรงล่างเนี่ยรู้สึกว่าไฟไม่มีแล้วนะครับผมตอนแรกผมจะเอียงไปล่างแล้วแต่เราดูตรง minimap แล้วว่า ไม่มี fight แน่นอนนะครับหรือว่าเราคาดการณ์ว่าไม่มี fight ผมก็เลยเลือกที่จะ รีบไปเคลียร์บนก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อกี้ไม่มีใครมารับกลางเราก็จะรับกลางแล้วก็มาเคลียร์บนนะครับแต่เมื่อกี้จะเห็นตรง minimap แล้วว่าป่าเราเนี่ยรับกลางนะครับเราก็จะรีบเคลียร์บนเลยนะครับสาเหตุที่เราต้องรีบเคลียร์ตอนนี้ทุกคนต้องดูเวลานะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงสี่นาทีละช่วงสี่นาทีสมมุติว่าผมมาเคลียร์เลนบนช้า แล้วโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยคัดไม่ให้มาเคลียร์นะครับเราก็จะเสียป้อมฟรีนั่นเองนะครับ เราต้องดูเวลาด้วยว่าเวลาไหนเราควร fight นะก่อนก่อนสี่นาทีสักสามสิบวิเนี่ยเราพยายามจะตายนะครับถ้าเราตายเนี่ยโอกาสเสียป้อมสูงมากแต่ตอนนี้เห็นไหมก็ฝั่งตรงข้ามโผล่กลางหมดผมก็จะกล้าเล่นกับลิกเตอร์นะเห็นไหมแล้วก็ skill ต่อๆนะครับสังเกตดูว่าลิกเตอร์ตัวนี้ก็ ก็เชิงหนาอยู่นะครับผมไม่ให้ผมได้ลำง่ายๆเลยนะก็จะตอดแล้วก็ออกนะครับก็สมแล้วที่เป็นลิกเตอร์นะครับถ้าเป็นแบบลิกเตอร์ตัวที่แบบห้าวๆหน่อยก็อาจจะโดนเราลำเยอะนะตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเราไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะคือถ้าเราไปเติมเลนแล้วเราโดนคัดเนี่ยโอกาสป้อมจะแตกสูงมากนะครับ เราก็เลยเนี่ยเห็นไหมผมก็จะอยู่บนๆนะครับอยู่บนๆเซตของนะครับแล้วชิ้นแรกเนี่ยเราจะเป็น Frost Cape นะครับเดี๋ยวต้องมาอธิบายเรื่องของก่อนนะสาเหตุที่เราออก Frost Cape ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องการความถึกนะครับผมอย่างที่สองเราต้องการลด cooldown แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยลิกเตอร์มันเป็นตัววิบวับนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทาร่าลิกเตอร์หรือว่าวันเดอร์เนี่ยเป็นตัวที่มีอ่า movement เร็วนะครับหรือว่า skill การหนีเร็วเราก็เลยออก Frost Cape มาเพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยช้าลงนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือสาเหตุที่เราออกเป็น Frost Cape มานะครับก็คือได้ความถึกลด cooldown แล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามก็ถือว่า Frost Cape สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นไอเทมที่คุ้มมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นกันต่อนะก็ตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีใครโผล่นะครับผมก็จะพยายาม save save ไว้นะครับระหว่างที่เราว่างๆเนี่ยผมก็จะมาเอา creep เล็ก creep น้อยนะครับผม creep ตรงนี้เราสามารถเอาได้นะครับแต่เราไม่ควรเอา buff ฟ้านะเพราะว่าป่าเนี่ยยังต้องใช้ buff ฟ้าแต่ creep ตรงนี้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับป่านะครับระหว่างที่เราว่างๆเนี่ยเราก็เอา creep เล็ก creep น้อยไปนะครับเราพยายามอย่ายืนเฉยนะอย่ายืนแบบยืนโดยไม่ที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับอย่างน้อยถ้าเราไม่เอาคลิปเราก็ควรแบบเปิด map ให้เพื่อนหรือว่าว่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาเอาคลิปเล็กคลิปน้อยจะดีที่สุดนะครับเพื่อเพิ่มการเงินแล้วก็ทำให้เรารวยอีกอย่างหนึ่งถ้าเรารวยเนี่ยเราเป็น offlane ถ้า offlane ชนะเนี่ยป่าฝั่งเราก็จะเล่นง่ายนะครับพอเราคลิปเล็กคลิปน้อยเสร็จจะเห็นว่าลิกเตอร์โผล่ตรงกลางนะครับแล้วก็อาจจะรีเลือดนะแล้วเมื่อกี้วันเดอร์ก็โผล่บนนะครับผมก็จะ save ก่อนตอนนี้ wave กลางไม่มีคนรับนะครับเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกไปช่วงต้นนะครับผมว่าถ้าไม่มีใครรับกลางเราก็จะรีบมารับกลางก่อนเพราะว่าป้อมกลางเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเกม อาโอ วี นะคือสำคัญมากถ้าป้อมกลางเราแตกเนี่ยเราก็จะเล่นยากนะครับเพราะว่าถ้าเขาเข้ากลางเขาสามารถขึ้นบนหรือว่าลงล่างก็ได้นะครับอ้าวแล้วช็อตนี้เราเจออีกี้นะเราก็ลำไปนะครับตอนแรกเราจะรีบขึ้นไปบนแล้วอีกี้แหลมนะครับเราก็เลยลำไปนะแล้วตอนนี้ทาร่าก็แหลมเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ทาร่ามาอีกหนึ่ง kill นะครับพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามตายสองตัวนะครับเราก็จะรีบเคลียร์กลางนะครับสาเหตุที่เราไม่รีบขึ้นไปบนเนี่ยเพราะว่าเลนบนเนี่ยเราไปไม่ทันอยู่ละเราก็เลยเลือกที่จะมาป้องกันกลางก่อนนะครับพอเราป้องกันกลางเสร็จเรารู้ว่ากลางไม่แตกแน่นอนนะเราก็จะรีบขึ้นไปเคลียร์ wave บนนะครับ ระหว่างที่เราเคลียร์ wave บนเนี่ยเราก็ต้องดู minimap ไปด้วยนะครับผมว่าเพื่อนเล่นตรงไหนหรือว่าทำอะไรบ้างนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เลนล่างป้อมเราแตกแล้วก็เลนกลางเหมือนจะมีไฟนะครับระหว่างที่เราดูอยู่ว่าเกิดไฟไหมเราก็มาเอาคลิปก่อนนะครับพอเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดไฟเราก็รีบมาเติมนะสังเกตดูนะผมก็จะรีบวิ่งมาเติมนะเห็นไหมเพื่อนเล่นอยู่เราก็ลองมาเติมหรือว่ามากดดันฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้เราตัวไปบังนะครับแล้วก็วันเดอร์เกี่ยวมาหาเราผมก็เลยเปิด ulti ลำไปเลยนะตอนนี้เราก็ลำไปแล้วก็มีกดดงกดดาบนะครับดาบถึกนะแล้วก็เหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังจะไม่หยุดไฟนะเราก็จะหาจังหวะแล้วก็ปาดอกแล้วก็ลำลำไปก่อนนะครับพอรู้แล้วว่าเราลำไม่ได้ลิกเตอร์มาเราก็จะรีบออกไปก่อนนะครับถ้าเราดูจาก skill เนี่ย skill เรา ulti cooldown เหลือประมาณ แปดเก้า วินะครับเราก็จะหาจังหวะเล่นอีกรอบนึงเพราะเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยชนะฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วตอนนี้ก็ fight จบไปแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับก็เคลียร์กลางไปก่อนหรือว่าหาจังหวะการเล่นเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบบวกขนาดนั้นเพราะว่าตัวเราเนี่ยชนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราอย่าไปบีบเกมหรือว่าเล่นเกมจนเกินไปนะครับเพราะมันจะทำให้เกมเราเสียนะเราต้องเล่นไปตามรูปแบบเกมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันตอนนี้ต่อนะครับผมจะเห็นว่าตอนเนี่ยเกมมันจะทรงๆนะแต่ถ้าเราดูจากป้อมฝั่งตรงข้ามกับป้อมเรานะจะเห็นว่าป้อมเราเนี่ยเหลือน้อยกว่านะก็คือเกมตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ตามเยอะขนาดนั้นการที่เราจะดูเกมตามหรือเกมนำอ้าวแล้วจังหวะนี้ลาวิวโผล่นะครับเราก็เลยลำไปเลยนะครับแล้วก็เล็งแต่ลาวิวตัวเดียวนะเพราะว่าเราลำทาร่าไม่ตายแล้วช็อตนี้เราก็ได้ลำลาวิวแตกนะครับแล้ววันเดอร์มาเติมเราจะมี ulti อยู่แล้วก็ลำไปนะครับปาดอกลำไปเลยนะ แล้วจังหวะนี้เหมือนยังไงเพื่อนเข้านาคอสเข้าแล้วก็ฝืนเล่นต่อนะครับแล้วก็ปาดอกไม่โดนนะเพราะว่าวันเดอร์ skill หลบแล้วก็ mage เข้ามานะครับแล้วก็ skill สองแล้วรู้แล้วว่าเราเล่นไม่ได้แล้วเราก็ flicker ออกนะครับแล้วจังหวะนี้ลิกเตอร์มาปิดนะครับแล้วก็ดอกแล้วลิกเตอร์เข้าถึงตัวนะเราก็เลยลำไม่ได้ถ้าช็อตเมื่อกี้เราลำได้นะครับลิกเตอร์อาจจะตุยนะแต่ก็เราลำไม่ได้แล้วก็โดน true damage ไปก็ทำให้ช็อตนี้เราแตกไปนั่นเองนะครับอ่าเมื่อกี้ก่อนที่จะเกิด fight นะครับผมพูดถึงเกมตามหรือว่าเกมนำนะครับหลักๆการที่เราดูเกมตามหรือว่าเกมนำเนี่ยโดยรวมๆแล้วผมจะดูอยู่สามอย่างนะครับผมก็คืออย่างแรกเลยก็คือป้อมนะครับผมอย่างที่สองก็คือการเงินนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือฮีโร่ว่าฮีโร่เลนไหนแพ้ฮีโร่เลนไหนชนะตัวนี้ชนะเลนไหนตัวนี้แพ้เลนไหนตัวนี้สามารถ split แยกเดี่ยวได้ไหมอันนี้ก็คือรวมๆนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าเราดูจาก score kill จะเห็นว่า score kill เราเยอะกว่านะครับแต่ป้อมเราเสียนะครับผมป้อมเกมตาม score kill นำแต่ไม่ว่าป้อมหรือว่า score kill นะครับผมสุดท้ายแล้วมันก็จะคือเงินนะครับผมถ้าเงินฝั่งไหนเยอะกว่าเนี่ยก็คือเกมนำนะครับแต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันต่อนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยไม่มีคนไปนะแล้วก็เลนล่างเนี่ยยังเหลือป้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่าง Florentino มันชนะนะครับผมในหลายๆตัวนะในเกมนี้เราก็เลยเลือกที่จะมาดันป้อมคนเดียวได้นะครับเพราะว่าเราเล่นได้หลายจังหวะนะครับตอนนี้เราก็เคลียร์ป้อมไปก่อนแล้วตอนนี้เราเคลียร์ป้อมได้แล้วหนึ่งป้อมตอนนี้จะเห็นว่า wave บนเข้านะครับแต่นาคอสยังอยู่นะและตรงกลางเนี่ยแทงไม่มีเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดันเลนขวาไปก่อนนะครับการที่เราดันเลนขวาอย่างนี้เพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาโฟกัสเราอย่างเช่น สอง หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมาโฟกัสเรา สอง หนึ่ง เพื่อนเราก็จะมีพื้นที่เล่นหรือว่าจะมีจำนวนคนที่เยอะกว่านะครับพอเราเคลียร์ขวาสูงแล้วจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยวิเคราะห์แล้วเหมือนจะเกิด fight เราก็จะรีบมาเติมเลนกลางก่อนนะครับสังเกตดูเมื่อกี้ผมจะยึกหัวไปทางขวาทีนึงเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนไม่มีไฟนะครับแล้วก็ยึกมาซ้ายเพราะว่าเหมือนจะมีไฟอีกรอบนึงแล้วจังหวะนี้ลิกเตอร์ดักอยู่นะครับแล้วก็ต่อต่อไปก่อนนะปาดอกแล้วก็ลามไปลามไปนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดน้อยนะแล้วเราเห็นว่า mage แหลมออกมาแล้วก็ ulti นะครับแต่ ulti ไม่โดนแล้วก็ skill ชิ่งไปแล้วก็ลามใส่นะครับผมแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะอยากเล่นนะครับแล้วก็กดดาบแล้วลามไปนะครับพอรู้แล้วว่าเราลามไม่ได้แล้วเราก็ออกซ้ายมาก่อนนะครับแล้วก็เพื่อนเราก็ได้ป้อมไปแล้ว และตอนนี้เราก็ต้องกลับมาดูต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงจะเห็นว่า fight เหมือนจะเกิดนะครับ แล้ว ulti เราจะเสร็จแล้วเราก็ไล่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ flicker skill สองแล้วก็เล็งดอกไปหาวันเดอร์นะครับ แล้ววันเดอร์เกี่ยวหนีแล้วก็ ulti ไล่นะครับผมแล้วก็ตีแล้วก็วันเดอร์ก็แตกไปนะครับ ก็ได้เป็นวันเดอร์มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเลนกลาง fight อยู่นะแต่เราไม่มี skill ulti นะครับเราก็เลยมาทำ wave ขวาไปก่อนนะครับ พอเราทำ wave ขวาเสร็จนะ แล้วก็เห็น buff ฟ้าเราก็จะเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ ระหว่างที่เรา buff ฟ้าเราก็ดู minimap ไปด้วยนะครับผมว่าเพื่อนเล่นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ป้อมขวาแล้ว แล้วก็เราก็แบ่งให้ buff ฟ้าให้ mage นะ เพราะว่าใต้เท้าเรามี buff ฟ้าแล้วตอนนี้ลิกเตอร์แหลมนะครับเราก็ลอง ulti แล้วก็ขู่ไปนะครับ พอเราปาดอกไม่โดนเราก็ถอยก่อนนะ จะเห็นว่าตอนนี้เลือดเราเหลือครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ลัมเบอร์มาโซนให้เราแล้วเราเห็นตรง minimap แล้วว่าฝั่งตรงข้ามไล่มาเยอะนะ แล้วก็พยายามจะกันเพื่อนด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เพื่อนตายนะ แล้วตอนนี้ ulti เราเหลือประมาณสามวิเหมือนจะเราจะอยากเล่นนะครับเราก็เลยดักพุ่มดูก่อนว่ามีตัวอะไรมาบ้าง และตอนนี้ทาร่ากระโดดมานะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามมาเยอะเราก็เลยต้องรีบ ulti แล้วก็โฟกัส mage นะครับแล้วก็ลำไปก่อนนะลำมั่วๆไปก่อนนะครับแล้วก็โฟกัส mage พยายามโฟกัส mage นะครับแล้วตอนนี้ mage ก็ตายไปนะครับ แล้วทาร่ามาดอกไม่โดนเราได้ตัดเลือดละเราเล่น skill สองต่อนะครับผมแล้วก็ปาดอกไม่โดนอีกรอบแล้วลิกเตอร์กำลังไล่เพื่อนเราอยู่นะครับเราก็ไปช่วยแล้วก็ปาดอกแล้วก็ลำนะครับ แล้ว ulti เรามาพอดีนะครับผมแล้วก็ ulti แล้วก็ลำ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 นะครับลำไปมั่วๆเลยตอนนี้นะครับปาดอกปาดอกลำไปนะครับผมเราก็ได้ทาร่าอีกหนึ่งตัว แล้วตอนนี้วันเดอร์ยังไงหนีได้ไหมผมก็จะพยายามจะชิ่งไปแล้วก็ปาดอกนะครับผมแล้วก็วันเดอร์ก็รอดไปนะครับผมช็อตนี้ก็ทำให้เราจากการที่เราตั้งรับช็อตเมื่อกี้แล้วก็ดึง fight นะครับก็ทำให้เราชนะ fight นั่นเองนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายสามตัวนะ แล้วก็เลนบนเนี่ยมี creep เข้าเลนล่างนาเขาทำ creep ไว้แล้วเราก็จะพยายามดันกลางให้ creep กลางเข้าก่อนนะครับพอกลางเข้าฝั่งตรงข้ามไปเคลียร์บนแล้วก็ wave ล่างเรากำลังจะเข้านะครับเราก็พยายามจะรีบมาเอาป้อมก่อนนะครับ มาเอาป้อม barrack ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้นาเขาก็ตีป้อมแล้วเราก็ได้ barrack ไปนะครับ พอเราได้ป้อมล่างแล้วจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยมี creep กำลังจะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกดดันให้เพื่อนตีป้อมไปก่อนแล้วก็ลำนะครับ แต่ช็อตนี้ผม ulti ไม่โดนเราก็เลยต้องกดดาบออกมาก่อนนะ แล้วเหมือนว่าวันเดอร์ไล่เรานะครับ แต่ก็ไม่เอาเราละเราก็เลยต้องหนีก่อนนะครับ เหมือนวันเดอร์จะอยากได้เราก็ลองปาดอกคูวันเดอร์ดึงเชือกไม่โดนนะครับ เราก็ต้องถอยละ จังหวะนี้เราต้องติ๊กถอยแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราดูจากเลือดเนี่ยจะเห็นว่าเลือดเราเนี่ยไม่พร้อมที่จะเล่นนะครับ เราก็บอกเพื่อนว่ารีไปนะ ระหว่างที่เรากลับบ้านเนี่ยเราก็ควรบอกเพื่อนด้วยนะครับ ผมว่าเรากลับบ้านนะเพื่อเราจะได้ save นะตอนนี้ถ้าเราดูเวลาเนี่ยก็จะเข้านาทีที่สิบสี่นะ นาทีที่ สิบสี่ นี่ก็คือสำคัญมากนะครับ เพราะว่า Dark Slayer จะเกิดนาทีที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นนาทีที่ สิบสี่ เนี่ยเราต้องทำ wave ไว้หรือว่าจะเป็นการ kill นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่กันเยอะนะครับ เราก็จะลองมาดูก่อนนะ แล้วก็จังหวะนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางเยอะ แล้วเรารู้ว่าตัวเราสู้ได้นะครับ แล้ววันเดอร์ตอดเรานะครับ เราก็จะหาจังหวะชิ่ง creep แล้วก็เข้าไป ulti แล้วก็ลำนะครับ แล้วตอนนี้ผม ulti ปุ๊บแล้วก็ลำนะครับลำเป็นโดนทาร่านะ แล้วก็ลองลำไปดูนะครับ แล้วเห็นว่าทาร่าก็เกือบตายแต่ก็ไม่ตายนะครับ พอเราลำเสร็จนะครับ เราก็มาโฟกัสตรง Dark Slayer เห็นไหมผมก็จะติ๊กตรง Dark Slayer นะครับ แต่ตอนนี้ตรงกลางเหมือนจะเกิด fight เราต้องรอดูก่อนนะ ถึงแม้เลนล่างจะตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองดูก่อนแล้วจังหวะนี้ผมกดดันแล้วก็ ulti โดน mage นะครับ แต่ก็ปาดอกไม่โดนนะ แล้วก็ผมก็ลำมั่วนะครับ ผมไม่มีเลือดแล้วเราก็เลยต้องถอยนะครับ สังเกตดูเพื่อนเราติ๊กถอย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องถอยเป็นขบวนนะ ตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วเราก็ต้องรีก่อนนะครับ Dark Slayer จะเกิดประมาณ สิบ วินะ เราก็ต้องทำอะไรให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าจะเป็น flicker หรือว่าจะเป็น ulti หรือว่าจะเป็น item อะไรต่างๆนะครับ แต่ผมไม่มี flicker นะ เพราะว่าเราไปเล่นช็อตตรงกลางเมื่อกี้เผื่อจะได้มาสักตัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้แล้วจังหวะนี้นาคอสไปหิว carry นะครับ แล้วก็นาคอสก็แตกไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าคนเราเหลือเยอะกว่านะครับ เอ้ยเหลือน้อยกว่านะครับ แล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไล่มาเราพยายามดักก่อนนะ แล้วก็พยายามโฟกัสตัวที่มีผลต่อ team fight นะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดนิดเดียวเราก็เลยลำไปนะครับ และตอนนี้เราก็ได้มาสอง kill นะ ช็อตเมื่อกี้สาเหตุที่เราไม่เดินเข้าไปหาฝั่งตรงข้ามตรงๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเดินหาฝั่งตรงข้ามตรงๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะถอยเพื่อดึงระยะหรือว่าดึง fight มาหาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะดักแล้วก็เล่นช็อตเผลอนะครับ พอฝั่งตรงข้ามตายสองตัวแล้วเราก็จะรีบเปิด Dark เลยนะครับ เพราะว่าตัว damage ฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นวันเดอร์หรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยเลือดไม่มีแล้วก็วันเดอร์น่ะเป็นป่านะครับไม่มี punish นะก็เลยเราก็เลยเลือกที่จะเปิด Dark เร็วแล้วช็อตนี้เราก็ได้ Dark Slayer ไปนะครับแล้วตอนนี้ถ้าเราดูของผมนะครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาเงินนะครับ แล้วตอนนี้เลนบนก็ตกอยู่นะครับผมเพื่อนเลยไปทำเลนบนนะเลนล่างเนี่ย wave สูงละเลนบนมีคนไปทำแล้วนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะฟาร์มหาดาบแดงก่อนนะ ระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเราก็ต้องดู minimap ไปด้วยนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า wave กลางกำลังเข้าแล้วก็ wave ล่างเนี่ย กำลังตกนะครับ แต่ เราต้องดู Dark Slayer นะครับ ถ้าเราไปเคลียร์ wave ล่างเราอาจจะเสีย Dark ฟรีนะ ผมก็เลยไม่ได้ไปเคลียร์ wave ล่างนะครับ เราก็เลยพยายามเอียงเพื่อไปเล่นบนนะครับ เราจะเล่นกลางแล้วก็เลนบนนะครับ ถ้าเราไปเคลียร์ล่างเนี่ยมันจะเป็น fight สี่ต่อห้ามันจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับ เราก็เลยปล่อยมันม่วงดันขึ้นมานะครับ แล้วจังหวะนี้เราก็พยายามดูเพื่อนก่อนนะ เราจะได้ดาบแดงแล้วผมก็จะพยายามเคลียร์ creep ให้ด้วยเพื่อเอาดาบแดงนะครับ แต่ดูเหมือนว่า fight สำคัญกว่านะครับ แล้วก็เราก็เลยไปล้วงหลังให้เพื่อนแล้วก็ไปลำข้างหลังนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ลาวิวมา แล้วก็ลำต่อนะครับ เราก็ได้มาอีกตัวหนึ่งก็เราก็เหลือทาร่าตัวหนึ่งนะครับ เหลือเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เราก็ลำไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ตีไปนะ แล้วช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามก็ตายห้าตัวนะครับผมเราก็เสียไปหนึ่งตัว ช็อตนี้ก็จบเกมไปแล้วนะครับผมโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแนวทางการเล่นฟอร์เรนนะครับผมใน rank ประมาณเจ็ดสิบกว่าดาวนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับและตอนนี้ผมก็ครบ สองหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่คอยสนับสนุนแม้กระทั่งการดูสตรีมหรือว่าจะเป็นการดูคลิปหรือว่าจะเป็นการคอมเมนต์นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ